พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 6 ข้อที่ 26 ถึง 27 บันทึกว่า ขอพระยาเวห์เงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ดังนั้นแหละพวกเขาจะประทับนามของเราเหนือคนอิสราเอล และเราจะอวยพรเขาทั้งหลาย ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตที่ประทับตราพระนามพระเจ้า 1. เขาจะรับการอวยพรจากพระองค์ในทุกด้าน ทุกทิศ ทุกทางของชีวิต 2. พระพักตร์ของพระเจ้าจะทอแสงเหนือเขาเสมอ ชีวิตของเขาจะมีความสว่างเสมอ พระเจ้าจะไม่เบือนพระพักตร์หนีเขา 3. พระเจ้าจะทรงประทานสวัสดิภาพแก่เขาและครอบครัว ตลอดจนกิจการงานต่างๆตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ